กรี๊ดแตกเลยพระนางคู่จิ้นโดนเซอร์ไพรส์ซึ่งๆหน้าถึงขั้นเละกลางกอง เพราะว่ามีวันคล้ายวันเกิดใกล้ๆกันสำหรับนางเอกพระเอกตัวท็อปช่อง สาม อย่างหมาก ปริญและญาญ่า อุรัสยา โดยหนุ่มหมากนั้นเกิดวันที่ สิบเก้า มีนาคม อายุครบ สามสิบสาม ปี ส่วนทางด้านสาว yaya urassaya นั้นก็เกิดวันที่ สิบแปด มีนาคม อายุครบ สามสิบ ปี แต่ถึงแม้ว่าจะผ่านวันเกิดของทั้งคู่ไปแล้ว แต่ทางด้านกองถ่ายละครจนกว่าจะได้รักกัน ที่ทั้งคู่นั้นรับบทเป็นพระนาง ก็ได้จัดเซอร์ไพรส์วันคล้ายวันเกิดให้กับทั้งคู่กลางกองถ่ายเลยล่ะค่ะ บอกได้เลยค่ะว่าแฮปปี้สุดๆ และงานเนี้ยก็มีคนเละ ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นหมากและญาญ่าเนี่ยล่ะค่ะ ซึ่งหลังจากเป่าเค้กเสร็จเนี่ยนักแสดงและทีมงานก็พร้อมใจกันล็อกตัวเจ้าของวันเกิด แล้วก็เอาเค้กมาป้ายหน้าทันทีเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าหนีกันให้วุ่น แต่สุดท้ายก็ไม่พ้นเละหน้าตาเนี่ยเต็มไปด้วยเค้กกลางกองถ่ายเลยละจ้า และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ